ก่อนเราไปชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาน้องชินจังนะคะ ไปเที่ยวอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ แต่บอกเลยว่าอย่าพลาดนะคะ ก่อนอื่นจะชมคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า
ถึงแล้วค่ะที่นี่เลยค่ะ Great and Garden Suite จ้า
ตื่นเต้นน้องจังตื่นเต้น น้องจังตื่นเต้น เฮ้ย น้องจังตื่นเต้นน่ะดูดิ โอ้รถแบบรถเยอะมาก คนเยอะมาก ติดกับบ้านหิมะนะคะนี่ก็จอดอ่ะ ดูข้างหน้าจอด ใกล้ๆ นี่
ก่อนที่เราเข้ามานะคะ เราก็มีการซื้อตั๋วซื้อบัตรนะคะ ในวันธรรมดาบัตรจะอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเด็กจะเหลือ หกสิบหก บาทนะคะ ต่อวันนะจ๊ะ สามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้นะคะที่นี่นะคะ
นี่นะคะ เราก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ Great and Garden นะคะนี่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากดูสิคะ อ่าค่าบัตรเข้านะคะ วันธรรมดาจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท แล้ววันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สามารถพาน้องหมามาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศกันค่ะนะคะ ของทางด้าน Great and Garden นะคะนี่นะ อ่าเราก็มีช่องนั่งไม้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันนะคะ นี่นะ จะเป็นต้นไม้นะคะ หลาย ๆ ที่เลย ด้วยค่ะ อันจะเป็นบ้านขนม นี่ค่ะ น้องชินจังเหนื่อยแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วจ้ะดูหน้าน้อง อ้า เหนื่อยมากมากเลยร้อนมากมากเลยลืมเอากระบอกน้ำมา นี่นะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปในจุดจุดอื่นกันออกนะคะ นี่นะ นี่มีหลายจุดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นจุดต่างๆ ภายในของ ที่นี่นะคะ เนี่ยสวยมาก จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะ คลิปพาน้องจังเที่ยวนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ก่อนจบกันไปในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพจนะคะ น้องหมาเที่ยวได้พักได้กันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ